สวัสดีนะคะทุกๆคนเราจะมาให้หุ้นไทยชุดทั้งวันนะคะวันนี้ นะคะสามารถเที่ยวรอบโลกได้ทุกหวยนะคะ เราให้หุ้นไทยชุดทั้งวันเพราะว่าหุ้นไทยมันมี เช้าเที่ยงบ่ายเย็นนะคะเยอะมากนะคะ แล้วก็หวยอื่นเราก็เล่นได้นะคะเลขนี้ เลขนี้วิเคราะห์เออเลขนี้เป็นหวยสูตรเราดูมาให้แล้วนะคะ เข้าแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันจะเข้ากี่รอบเนี่ยเราไม่ บางวันก็เข้าบ่อยมาก สาม สี่ ห้ารอบนะคะบางวันก็รอบเดียวนะคะ เราจะให้ชมกันนะคะหลังหวยออกเรามาชมกันว่าจะมา อะไรบ้างนะคะ จัดให้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจาะนะคะเราเจาะให้รอบโลกนะคะ ศูนย์ สี่นะคะเจาะรอบโลกค่ะ สิบสองชุดนะคะ แปด สาม เจ็ด สาม แปด สอง เจ็ด สองนะคะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ สาม สี่ สองนะคะ เที่ยวรอบโลกไปได้เลยนะคะตัวนี้ ได้ทุกหวยนะคะ วันนี้วันที่สิบหกค่ะจัดทำไว้วันที่สิบหกนะคะ เดือนสามปีหกสิบสี่ หุ้นไทยชุดทั้งวันนะคะเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็รอบโลกนะคะ เที่ยวรอบโลกก็คือทุกหวยนะคะ เล่นได้ทุกหวยเลยเลขนี้นะคะ นะคะทำสถิติให้แล้วมานะคะมันมานะคะ มาบ่อยมาไม่บ่อยแค่นั้นเองแต่มาแน่นอนนะคะ เรามาดูนะหลังหวยออกนะคะ นะอันดับแรกเรามาดูหุ้นไทยก่อนนะคะ เรามาดูหุ้นอื่นๆที่มีนะคะรอบโลกแล้วเรามาสรุปให้นะคะคืนนี้นะคะ คืนนี้จะมาสรุปให้ว่า จะมาเลขจะมา เอ่อประเทศไหนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เราจัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขให้ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ให้เพื่อนๆนำไปใช้นะคะ เป็นแนวทางได้นิดได้หน่อยก็ยังดีนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย